อะไรกันครับเนี่ยอยู่ดีๆคนเขมรก็ออกมาบ่นนะครับว่าที่เวียดนามมีเศรษฐกิจดีได้จนถึงทุกวันนี้เพราะเวียดนามเดินทางมาหากินที่กัมพูชาซะอย่างนั้นรวมถึงมีความสงสัยด้วยนะครับว่าทั้งไทยและเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่อยู่ติดกันกับกัมพูชาแท้ๆแต่ทำไมทั้งสองประเทศถึงได้มีเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองส่วนทางกัมพูชานั้นมีแต่นับวันจะถอยหลังลงคลองก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้นะมีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากทุกๆคนกันด้วยนะถ้าอยากจะฟังคลิปนะแล้วนอนหลับสบายๆเนี่ยนะมีหมอนหนุนนุ่มๆจากโซโลมอนซึ่งยี่ห้อนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยี่ห้อที่นิยมมากๆตามโรงแรมที่เขาใช้กันนะครับซึ่งซื้อตอนนี้เนี่ยแถมกันไปเลยหมอนข้างหนึ่งใบเอาไปนอนกอดกันแบบชิวๆรับรองว่าฟังคลิปนะนอนกอดหมอนข้างไปนุนหมอนโซโลมอนรับรองว่าฟินสุดๆส่วนวัสดุภายในเนี่ยก็ไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะทำมาจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์แล้วก็มีคุณสมบัติในการป้องกันโรคภูมิแพ้ต่อต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วใครที่นอนแล้วมีอาการปวดคอเนี่ยรับรองว่าถ้าสั่งหมอนโซโลมอนนี้อาการปวดคอจะค่อยๆทุเลาดีขึ้นนะครับถ้าใครสนใจอย่าลืมคลิกกันไปคนละ หนึ่งถึงสอง ใบนะจ๊ะย้ำกันอีกทีช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อหมอนหนึ่งใบแถมหมอนข้างกันไปเลยส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังสงสัยกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับทางพี่ไทยเรารวมถึงทางฝั่งเวียดนามเขาด้วยคือมันมีอินฟูเขมรคนหนึ่งได้มีการโพสต์แสดงความสงสัยเอาไว้ว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งในประเทศที่มีเศรษฐกิจเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดดมากที่สุดในอาเซียนก็คือทางประเทศเวียดนาม ที่มีการส่งออกเยอะแยะเต็มไปหมดรวมถึงมีทุนจากต่างประเทศเข้าไปลงทุนอะไรมากมายซึ่งถือว่าเป็นปีทองของประเทศเวียดนามเลยก็ว่าได้นี่ยังไม่นับรวมช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาทางเวียดนามได้มีการประกาศเปิดการใช้งานรถไฟฟ้าสายที่สองในประเทศอย่างเป็นทางการ ยิ่งทำให้คนเขมรนั้นค่อนข้างจะฉงนสงสัยว่าทำไมในปีที่ผ่านมาเวียดนามถึงได้มีเศรษฐกิจที่ดีอะไรขนาดนั้นทั้งๆที่ประเทศเวียดนามก็เป็นประเทศที่อยู่ติดกันกับกัมพูชาแท้ๆแล้วประชาชนของเวียดนามก็เลือกที่จะอพยพมาอาศัยอยู่ที่กัมพูชาซะด้วย นั่นหมายความว่าประเทศเวียดนามน่าจะไม่ได้เป็นอะไรที่น่าอยู่ถ้าหากน่าอยู่คนเวียดนามก็คงจะอาศัยอยู่ในประเทศของพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาอยู่ที่กัมพูชาแต่ทำไมณปัจจุบันนี้เศรษฐกิจของเวียดนามถึงได้เจริญก้าวหน้ามากกว่ากัมพูชาหลายต่อหลายเท่ามันถือเป็นเรื่องที่ไม่ปกติ แล้วคนเวียดนามที่มาอาศัยอยู่ในกัมพูชาแต่ละคนก็ทำมาหากินจนร่ำจนรวยเอาสิ่งของในกัมพูชานี่แหละที่ส่งออกไปขายต่อที่เวียดนามและเวียดนามก็เอาสิ่งของเหล่านั้นไปขายต่อให้กับชาวต่างชาติและเช่นเดียวกันก็มีการตั้งคำถามมาที่ประเทศไทยด้วยนะครับว่าประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่ค่อนข้างจะแปลกเป็นประเทศที่ไม่มีวัฒนธรรมเป็นประเทศที่ภูมิศาสตร์ใกล้เคียงกับกัมพูชามากๆแถมทุกสิ่งทุกอย่างก็คัดลอกไปจากกัมพูชาแต่ทำไมพวกเขาถึงมีเศรษฐกิจที่เฟื่องฟู ถึงปีนี้เศรษฐกิจจะไม่ดีอะไรมากมาย เพราะเพิ่งจะได้รับการเลือกตั้งมาใหม่ แต่ถ้าพูดถึงการท่องเที่ยวและพูดถึงสิ่งอำนวยความสะดวกโดยรวม ก็ยังถือว่าเป็นต่อกัมพูชาอยู่หลายคุ้ม โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวถือว่าเป็นธุรกิจที่แบกประเทศเอาไว้เลยก็ว่าได้ ซึ่งถึงแม้กัมพูชาจะพยายามโปรโมทประเทศว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับประเทศไทย แต่นักท่องเที่ยวก็ไม่นิยมที่จะเดินทางมาที่กัมพูชา แล้วในปีหน้าที่รัฐบาลกัมพูชาบอกว่าคนกัมพูชาจะเริ่มมีคนร่ำรวยมากขึ้น แบบนี้มันจะเป็นไปได้เหรอ เพราะดูวี่แววแล้วเนี่ยมันไม่มีทีท่าว่าจะเป็นแบบนั้นเลย ไม่ต้องให้คนร่ำรวยขึ้น เอาแค่ปลดหนี้จากต่างชาติ หรือเอาแค่มีนักท่องเที่ยวให้เทียบเท่ากับประเทศไทย หรือมีเศรษฐกิจที่พอจะตามทันเวียดนามได้สักนิด มันก็เพียงพอแล้ว แต่โอกาสที่จะเกิดขึ้นมันแทบเป็นไปไม่ได้ เพราะเนื่องด้วยกัมพูชาเพิ่งจะโดนประกาศอย่างเป็นทางการ จากทาง ยู เอ็น หรือว่าสหภาพยุโรปว่าจะคว่ำบาตรกัมพูชาโดยจะขึ้นภาษีทุกสิ่งทุกอย่างในกัมพูชาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้หลังจากนี้น่าจะมีบริษัทต่างชาติที่ถอนทุนออกจากกัมพูชาอย่างแน่นอน แล้วก็ไปลงทุนในประเทศไทยหรืออาจจะเป็นเวียดนาม เพราะสองประเทศนั้นไม่มีการขึ้นภาษีส่งออกแต่อย่างใด แล้วแบบนี้กัมพูชาจะไม่ยิ่งแย่ไปกว่าเดิมเหรอ รวมถึงปัญหาเรื่องเงินทุนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการขุดคลองฟูนันเตโช หรือพวกเมกะโปรเจกต์อื่นๆ ที่ก่อนหน้านี้เคยมีการช่วยเหลือจากกลุ่มทุนจากจีน แต่ณตอนนี้กลุ่มทุนจากประเทศจีนก็ไม่ให้แล้ว แล้วช่วงที่มีการบินออกไปหาเงินของสมเด็จฮุนเซน ก็ไม่มีการยืนยันว่าฮุนเซนนั้นหาเงินกู้เข้ามาช่วยเหลือประเทศในหลังจากนี้ได้หรือเปล่า หรือถ้าได้มันก็เป็นเพียงแค่การต่อลมหายใจให้กับประเทศกัมพูชาในแบบระยะสั้นเท่านั้น เพราะมันก็เหมือนกับดินพอกหางหมู ที่ยิ่งนานวันมันก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าหาเงินกู้เข้ามาไม่ได้ อันนี้กัมพูชาจะเข้าขั้นวิกฤตอย่างแน่นอน เพราะสินค้าภายในประเทศก็ส่งออกไม่ได้ เงินทุนจากต่างประเทศก็ไม่มีเข้ามา ลำพังจะใช้เฉพาะแค่เงินของคนภายในประเทศกัมพูชา ตอนนี้คนในประเทศก็ไม่มีเงินใช้จ่ายกันอยู่แล้ว คือคิดไม่ออกว่าในปีหน้ามันจะออกมาเป็นแบบไหน แต่สำหรับทั้งทางไทยและเวียดนามพวกเขาก็คงจะอยู่กันแบบสุขสบายกันอีกเช่นเดิม ก็มีการตั้งข้อสงสัยเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่มีอินฟูเขมรได้ตั้งข้อสงสัยเอาไว้แบบนี้ คนเขมรเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าคนเวียดนามเขาอยู่บนแผ่นดินเขมร แต่เขาใช้ประโยชน์จากประเทศของเราอย่างเต็มที่ งงมากเขาอาศัยอยู่ในแผ่นดินของเราแต่เขาไม่เคยทำประโยชน์ให้กับประเทศของเราเลย เขาเลือกที่จะสร้างความสำเร็จให้กับประเทศของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเจ็บปวดมากๆที่คนเวียดนามมาอาศัยอยู่ในกัมพูชาแท้ๆ แต่ดันทำให้เศรษฐกิจของเวียดนามนั้นเจริญเติบโต คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโชคร้ายมากๆที่ผู้นำของเราไม่เก่งเหมือนกับผู้นำของประเทศอื่นๆ รู้สึกอายประเทศเพื่อนบ้านมากๆตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฮุนเซนเขาสนับสนุนเวียดนามในการทำกิจการที่กัมพูชาอย่างเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงขนาดไล่คนเขมรออกจากพื้นที่ให้คนเวียดนามนั้นเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของ ตอนนี้คนที่ร่ำรวยในกัมพูชาล้วนแต่ไม่ใช่คนเขมรกันแล้ว แต่จะเป็นคนเวียดนามกับคนจีน คนเขมรแท้ๆนับวันจะยิ่งจนลง และถูกไล่ออกไปอยู่พื้นที่ทุรกันดาร ไม่เข้าใจทำไมผู้นำของเราถึงต้องเห็นค่าคนอื่นดีกว่าประชาชนในชาติ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจของเวียดนามนั้นเฟื่องฟูแบบสุดๆ แต่พวกเขาก็ยังต้องการให้ปีหน้าเศรษฐกิจของเขามันดีไปมากกว่านี้อีก แล้วเราล่ะมัวทำอะไรกันอยู่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือการฆ่าคนเขมรของรัฐบาลกัมพูชาอย่างอ้อมๆแค่นั้นแหละ ดูก็รู้ว่าตระกูลฮุนนั้นเอื้อให้กับเวียดนามและประเทศไทย เขาเปิดโอกาสให้เวียดนามนั้นเข้ามาทำมาหากินและจับจองพื้นที่ได้ในกัมพูชา ส่วนประเทศไทยเขาน่าจะขายกอกูดให้กับประเทศไทยไปตั้งหลายปีแล้ว แต่ไม่กล้าที่จะบอกความจริง เขมรเราจะต้องตาสว่างกันได้แล้ว ผู้นำของเราเขาไม่ได้สนใจประชาชนเลย เขาทิ้งให้เรานั้นต้องแบกหนี้ก้อนโต ที่เขานั้นก่อขึ้นมาจุนเจือครอบครัวของเขา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเหตุผลที่ทางสหรัฐอเมริกานั้นขึ้นภาษีกับเราแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ประเทศเดียวมันเป็นเพราะเราไม่ทำตามสิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่า แต่จริงๆมันก็ไม่แฟร์ เพราะเรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นภายในประเทศของเรา ถ้าหากเราปรับตัวให้เราอยู่ได้ด้วยตัวเอง ในอนาคตเราก็ไม่จำเป็นจะต้องง้อพวกเขาอีก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ต้องไปสนใจผู้นำของเรา บอกเองว่าในอนาคตเราจะกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวย เขาคงมีวิธีของเขาและน่าจะมีทางออกที่ดี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเงินเดือนคนภายในประเทศยังถูกจำกัดอยู่แค่นี้ แล้วอนาคตคนเขมรจะรวยได้ยังไง แล้วหลังจากนี้ดันโดนการกีดกันทางภาษีอีก ของส่งออกก็คงจะส่งออกไม่ได้เหมือนเดิม ไม่มีวี่แววทีท่าเลยแม้แต่นิดว่ากัมพูชาจะกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวย ถ้าบอกว่ากัมพูชาจะกลายเป็นประเทศที่ล้มละลายแบบนี้น่าจะน่าเชื่อถือซะมากกว่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ถึงเราจะพยายามพัฒนาประเทศของเราเองมากแค่ไหน เชื่อเถอะว่ายังไงก็ไม่มีทางตามประเทศไทยและเวียดนามทัน เราต้องยอมรับได้แล้วว่าเราเป็นผู้พ่ายแพ้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเป็นไปได้สูงมากในปี สองพันยี่สิบห้า กัมพูชาจะย่ำแย่ลงมากกว่าตอนนี้ซะอีก เพราะเป็นปีที่เราจะต้องถูกแบนจากการส่งออก และตอนนี้ขโมยขโจรมันก็เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ถ้าเศรษฐกิจมันยิ่งแย่ โจรมันก็ยิ่งเยอะกว่าเดิม ไม่อยากจะคิดเลยว่าสิ้นปีหน้ากัมพูชาจะเป็นแบบไหน อ่า ก็คอมเมนต์ของคนเขมรส่วนใหญ่ไปฟังประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ คอมเมนต์หลักๆก็แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาตัดพ้อเกี่ยวกับเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่ แล้วก็มีการตัดพ้อว่าทั้งไทยและก็เวียดนามเนี่ยทำไมเศรษฐกิจของพวกเขามันถึงได้เจริญเติบโตขึ้น ซึ่งสวนทางกับทางกัมพูชาอย่างสิ้นเชิง ซึ่งก็ถือว่าไม่แปลกนะครับ ก็เป็นไปตามความคาดหมาย เพราะกัมพูชาเนี่ยในตอนนี้ดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะพยายามเดินตามรอยของประเทศแถบอาเซียน โดยเฉพาะประเทศไทย คือพยายามโปรโมทการท่องเที่ยวให้เหมือนไทย พยายามเคลมทุกสิ่งทุกอย่างว่าที่ประเทศเขาเนี่ยก็มีเหมือนไทย แต่ประเด็นคือชาวต่างชาติเขาไม่โง่นะครับ ชาวต่างชาติเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรที่มันเป็นของใคร แล้วเขาก็ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นการคัดลอกทางวัฒนธรรมอะไรแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งถ้าเขาคิดจะมาเที่ยวประเทศที่มันมีวัฒนธรรมเหมือนกันยังไงเขาก็ตัดสินใจมาที่ไทยมากกว่านะครับ เนื่องจากเป็นประเทศที่ถูกยอมรับว่าเป็นสถานที่เบอร์ต้นๆของโลกที่ชาวต่างชาติควรจะเดินทางมา ส่วนทางกัมพูชาเนี่ยมีวัดอังกอร์ ซึ่งสื่อต่างประเทศแทบจะไม่ลงข่าวเลยนะครับ อ๋อลืมลืมแต่ก็มีข่าวลงอยู่บ้างนะครับที่บอกว่ากัมพูชาเนี่ยโจรเยอะแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะแยะเต็มไปหมดซึ่งถ้าข่าวที่มันเสียหายแบบนี้ถูกเผยแพร่ที่สื่อต่างประเทศเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เศรษฐกิจของกัมพูชามันยิ่งแย่ลงไปมากกว่าเดิมทางที่ดีเนี่ยกัมพูชาควรที่จะแก้ไขเรื่องขโมยขโจรในประเทศให้มันได้ก่อนแล้วค่อยเปิดประเทศไม่งั้นเดี๋ยวพอนักท่องเที่ยวไปที่นั่นโดนโจรปล้นโดนจี้ก็มีการเผยแพร่จากสื่อต่างประเทศแล้วเดี๋ยวมันจะยิ่งแย่ลงไปมากกว่าเดิมอีกแล้วพอเป็นแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะออกมาแหกปากโวยวายบอกว่าประเทศไทยไปแย่งนักท่องเที่ยวของพวกเขามาอีกก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างอย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับเออลืมบอกไปอย่างช่วงนี้เนี่ยถ้าใครที่จะเดินทางไปที่ต่างจังหวัดยังไงก็ขับรถกันอย่างมีสติกันด้วยกันละกันนะครับส่วนใครที่เดินทางไปเที่ยวสถานที่ต่างๆในช่วงช่วงนี้เนี่ยก็ระวังขโมยกระโจนไว้หน่อยนะนะอยากจะบอกว่าน้าเนี่ยเพิ่งโดนรถกระเป๋าฉกโทรศัพท์ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะยังไงใครที่พกกระเป๋าไปเดินที่คนพลุกพล่านเนี่ยก็เอากระเป๋าเหน็บไว้ข้างหน้าตัวเองนะจ๊ะอย่าไปวางไว้ข้างๆหรือว่าอย่าไปสะพายไว้ข้างหลัง